เรื่องจริงของคมสันแซ่ลี Flash Express เหมือนในซีรีส์แค่ไหน ซีรีส์สงครามส่งด่วนที่หลายคนดูอยู่ตอนนี้ เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากผู้ก่อตั้ง Flash Express แล้วเรื่องจริงของคมสันแซ่ลีจะเหมือนในซีรีส์แค่ไหน เซฟคลิปนี้เก็บไว้แล้วมาลองเทียบกันค่ะ คมสันแซ่ลีเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พศ 2534 ที่หมู่บ้านดอยวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ด้วยฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวย จึงต้องช่วยพ่อแม่ค้าขายตั้งแต่เด็ก เลยซึมซับเรื่องธุรกิจมาตั้งแต่ตอนนั้น แม้ในซีรีส์เขาจะไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ในชีวิตจริง คมสันเรียนจบปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ระหว่างเรียนก็ยังนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายนักศึกษาจีน กับรับสอนภาษาจีนควบคู่ไปด้วย ตอนปี 3 เขาได้เป็น CEO ชั่วคราวของบริษัทท่าทรายที่ขาดทุนหนัก เขาปรับทีมใหม่ ซื้อเครื่องจักรและที่ดินเพิ่ม พลิกกลับมากำไรราว 15 ล้านในปีเดียว หลังเรียนจบเขาก็ย้ายไปเชียงใหม่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับนักลงทุนจีน และได้เคยเป็น CEO บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ด้วย แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะปังเสมอไปนะคะ เขาเองก็เคยเจ๊งจากการเปิดโรงเรียนสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอยู่เหมือนกัน หลังพักตั้งหลักเขากลับมาเริ่มทำธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทำรายได้ทะลุ 100 ล้านในปีเดียว เงินก้อนนี้แหละที่กลายเป็นทุนเริ่มต้นสู่ธุรกิจใหญ่ ต่อมาเขาร่วมลงทุนบริษัท 4T Express รับสินค้าทั่วโลกส่งไปในจีน ภายใน 3 ปีก็สร้างกำไร จนปันผลให้หุ้นส่วนได้ราวเดือนละ 20-30 ล้าน ประสบการณ์ตรงนี้เองทำให้เขาเข้าใจระบบโลจิสติกส์ระดับโลก และเห็นโอกาสว่าไทยยังไม่มีระบบขนส่งที่รวดเร็ว และราคาถูกแบบจีนเลย พอมีไอเดียจะตั้ง Flash Express สิ่งแรกที่คมสันแซ่ลีทำคือหาคนเก่งด้านระบบ เขาให้ภรรยาชาวจีนไปถามญาติ ซึ่งเป็นฝ่าย HR ของอาลีบาบา ว่าพนักงานคนไหนน่าเสียดายที่สุดถ้าเขาลาออกคำตอบคือเหวยเจีย หรือรุ่ยเจีย ในซีรีส์นั่นเองเหวยเจียเป็นพนักงานระดับสูงที่ได้รางวัลพนักงานดีเด่น 5 ปีซ้อน คมสันไม่รอช้า บินไปจีบถึงเซี่ยงไฮ้ชวนมาเที่ยวไทยช่วงสงกรานต์แล้วพาไปดูไปรษณีย์ไทยสาขาเดอะสตรีทรัชดา ให้เห็นกับตาว่าตลาดขนส่งไทยยังโตได้อีกเยอะ Flash Express เปิดตัวเมื่อ 9 พฤษภาคม 2561 ด้วยแนวคิดใหม่หมดเลย ทั้งรับพัสดุถึงบ้าน ไม่มีขั้นต่ำ เปิดทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ ในราคาเริ่มต้นแค่ 19 บาท จากที่รายอื่นเริ่มราว 60 บาท ทำเอาตลาดสะเทือนเลยค่ะ แค่ปีแรก Flash Express ก็ส่งพัสดุไปกว่า 100 ล้านชิ้น แล้วยิ่งโควิด -19 มาก็ยิ่งโต พัสดุสะสมแตะ 300 ล้าน ช่วงพีคสูงสุดเคยแตะถึง 2 ล้านชิ้นต่อวัน คมสันแซ่ลีเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะยากจนแค่ไหน นามสกุลอะไร หรือเรียนจบจากที่ไหน คุณก็สร้างสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นได้ ถ้าเลือกอุตสาหกรรมที่ใช่ ตลาดใหญ่พอ เจาะช่องว่างให้ตรงจุด และมีทีมที่ดี นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวของคมสันแซ่ลีที่ได้ถูกหยิบไปสร้างซีรีส์สงครามส่งด่วนที่หลายคนกำลังดูอยู่ และรู้ไหมว่าในเรื่องมีคมสันตัวจริงโผล่มารับบทเป็นพ่อค้าด้วยนะคะ ใครดูแล้วเจอลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ